คงไม่ท่วมนะเพราะว่าเขาบอกแล้วว่าปกติทุกปีเนี่ยน้ำเนี่ยมันก็จะตกโดยประมาณนะครับ
ถ้าวางแผนได้ดีใช่ไหม เออ
ง่ายๆก็คือ 1,400 ลูกบาศ
ลูกบาศก์เมตร
ก์มิลลิเมตรไม่เมตรมิลลิเมตร
มิลลิเมตร
หรือประมาณว่าปริมาณน้ำฝนสูงตกก็คือ 1,400 ก็คือ เมตร
ครับ
40จากพื้นขึ้นมานะวัดได้ปริมาณน้ำฝนที่ตกมาได้นะฮะ
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าตกไป 1,700 ถึง 1,800 นะฮะขึ้นไปนู่นมากกว่า 1,800 ลูกบาศก์มิลลิเมตร
ครับ
ก็คือมากกว่าปีก่อนๆเนี่ย
ก่อน
ถึงครึ่งเมตรไอ้แค่ครึ่งเมตรแต่เราบริหารน้ำไม่เป็นมันก็เลยกลายเป็นท่วมด้วย
ครับ
ปีนี้ด้วยภาวะที่อุณหภูมิของผิวน้ำทะเลในทะเล มหาสมุทรแปซิฟิกร้อนขึ้นอุ่นขึ้นอีก2
ครับ
องศา
อ่า
บอกมีผลเหมือนกัน
ครับ
จะทำให้ฝนตกมากขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงอาจจะอยู่ประมาณ 1,700 เพราะฉะนั้นไอ้ 1,700 ก็ต้องอย่าเก็บน้ำไว้ตั้งแต่ตอนนี้
ครับ เออ งั้นการดำเนินชีวิตก็ต้องเปลี่ยนไป
ฉะนั้นถ้าวางแผนเป็นรู้ข้อมูลดีวางแผนถูกตัดสินใจถูกยังไงก็ไม่ลำบากทุกอุปสรรคและปัญหาก็มีความท้าทายที่ทำให้เราต้องรู้ว่าต้องหาหนทางยังไงเพราะฉะนั้นฝากไว้สุดท้ายครับก็โอกาสที่ผมพูดถึงเนี่ยลองนึกถึงว่าโอกาสอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นสำหรับ
ครับ ครับ
join&coin ก็เป็นสิ่งที่เราคาดหวังที่ทำให้ทุกคนได้ประโยชน์ก็คือโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบก็ฝากเรื่องนี้ไว้
ครับครับครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านอยากจนต่อไปก็ต้องใช้ชีวิตแบบเดิมๆแต่ต้องการเปลี่ยนชีวิตใหม่
ครับ
ก็ต้องลองศึกษาเรียนรู้ดูว่าอาชีพเครือข่ายขายตรงยุคนี้สมัยนี้ถือว่าเป็นเทรนด์ใหม่นะครับที่มาแรงสุดๆครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณครับดร.สมชายหัตถลีละหานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดครับที่ให้เกียรติร่วมรายการครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับรวยพลิกฟ้าพักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด คลีโอ คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb จัดจำหน่ายโดย Joy & Coin โทร 029755858
สวัสดีค่ะต่อสถานีกาญจนมณีเสถียรนะคะ พบกันอีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ ทางช่อง INTV ค่ะ 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ กับโอกาสที่มีให้กับทุกท่านแบบไม่รู้จบค่ะ โอกาสทั้งในเรื่องของอาชีพรายได้นะคะ เรียกว่าโอกาสที่เป็นไปได้ทำง่าย แล้วก็มั่นคงด้วยจาก Joy and Coin Corporation นะคะ ไม่ว่าคุณกำลังจะมองหางาน มองหารายได้อิสระทั้งในเรื่องของเวลาแล้วก็การเงิน ที่นี่จะตอบทุกปัญหาของคุณได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ในทุกวันค่ะเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับบริษัท Joy and Coin มานำเสนอกันนะคะ ทั้งในเรื่องของแผนการตลาดผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ รวมถึงสินค้ามากมายกว่า 10,000 รายการด้วยนะคะ และแน่นอนวันนี้เนี่ยพิเศษจริงๆ เพราะว่าเอาใจสำหรับคนที่มีปัญหา อย่างที่ผ่านมาก็น่าจะเป็นเรื่องของปัญหาอุทกภัย ซึ่งหลายคนเนี่ยประสบปัญหาเหล่านี้กันแบบทั่วหน้าเลยนะคะ หลังจากที่น้ำมาแล้วบางท่านเนี่ยน้ำก็หายไปแล้ว บางท่านน้ำยังไม่ลดเนี่ยนะคะ ก็ยังประสบกับปัญหาไม่ว่าจะเป็น การกำจัดสิ่งสกปรกต่างๆ คราบที่ยังหลงเหลืออยู่ภายในบ้านของคุณนะแล้วก็การที่จะทำให้บ้านเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้ประสบกับปัญหาอุทกภัยค่ะ แต่ว่าก็มีปัญหาในเรื่องของการทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นทำความสะอาดบ้าน ในเรื่องของห้องครัวต่างๆนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมีสินค้าที่ตอบโจทย์ทุกอย่างจริง ๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต่ออยู่กับผู้ที่นำเข้าผลิตภัณฑ์นี้แล้วด้วยนะคะ กับผลิตภัณฑ์ Eco Super XL ค่ะ ขอเชิญพบกับคุณวัชระบ่ายเจริญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณวัชระค่ะก่อนอื่นเนี่ยต้องคุยกันก่อนเลยนะในเรื่องของการทำความสะอาดต่างๆ ปัญหาตอนนี้เนี่ยหลายคนประสบนะคะ โดยเฉพาะปัญหาแบบใกล้ๆตัวเลยคือคนที่ประสบปัญหาอุทกภัยเนี่ยนะคะอย่างที่บ้านพอก็น้ำท่วมเหมือนกัน
ครับ
กวาดเท่าไหร่ถูเท่าไหร่ก็ยังเป็นคราบอยู่
ครับผม
นะคะ แล้วก็อย่างในห้องครัวในอะไรเยอะแยะมากมาย ปัญหาในเรื่องของความสะอาดการดูแลนี่มีความสำคัญยังไงคะ
ปกติแล้วก็จะมีปัญหามากก็ตรงคราบที่มันเราทำความสะอาดยากๆครับผมอย่างคราบในครัวหรือถ้าพูดถึงคราบน้ำท่วมก็ มาจากคราบน้ำมันคราบอะไรต่างๆที่มันมาจากของเสียภายในบ้านหรือรอบๆบ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะขึ้นมาแล้วก็มาเกาะ
อืม
พอน้ำแห้งก็จับเป็นคราบทำให้การทำความสะอาดเนี่ยยาก
มันเหมือนฝังแน่นลงไปในแบบ
ครับผมฝังแน่น ครับ
อยู่บางทีนะคะ ช่วงนี้ขับรถผ่านไปบางที่ที่เคยน้ำท่วมอย่างเงี้ยสังเกตกำแพงสูงแค่ไหนนี่เห็นเลย
ครับ ครับใช่
เป็นเส้นแล้วอยู่อย่างนั้นมันไม่ออกง่ายๆนะคะ แบบนี้
ซึ่ง
คือมันฝังอยู่ในเนื้อเลย
ก็เป็นปัญหาของคนที่ทำความสะอาดว่าเราจะต้องหาน้ำยาดีๆหาผลิตภัณฑ์ดีๆมาทำความสะอาด
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งก็อาจจะต้องไป เอาสารเคมีแรงๆ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีแรงๆมาทำความสะอาดซึ่งบางทีแล้วมันก็ทำให้เกิดอันตราย มีไอระเหยขึ้นมา บางครั้งก็มาสัมผัสถูกมือแล้วถ้าเราใช้เป็นระยะเวลานานๆเนี่ยอย่างคนน้ำท่วมเนี่ยเขาจะใช้
อืม
ผลิตภัณฑ์พวกนี้หลายๆวันต่อเนื่องกันบางครั้งก็ทำให้เกิด การแพ้ต่างๆจากผิวหนัง
ขัดแล้วขัดอีกจับแล้วจับอีกอย่างงี้อืม
ขัดแล้วใช่จับแล้วจับอีก ผลสุดท้ายก็เกิดอาการแพ้ต่อผิวหนังต่อลมระบบทางเดินหายใจมีปัญหาต่อสุขภาพของเราแบบนี้
ค่ะ ตามมาอีก
ตามมาอีกใช่ครับ
นะคะหรือว่าถ้าเกิดเป็นการทำความสะอาดทั่วๆไปอย่างทำความสะอาดบ้านในครัวต่างๆเนี่ยนะคะบอกจริงๆว่าขัดไม่ออกจริงเพราะว่า
ครับ ขัดไม่ออกครับ
เหมือนกับแบบมันเลอะอย่างครัวเนี่ยจะเห็นชัดๆเลยนะคุณวัชระอย่างที่บ้านเป็น
ใช่ คราบมันจะเหนียวเหนียวมาก
คราบน้ำมัน
ครับคราบน้ำมัน
บางทีทอดผัดรอบกระทะเนี่ยนะยิ่งเก็บไว้นานๆนะคะไม่ใช่เช็ดเลยโอ้โหมันจะแบบแข็ง
ใช่ครับ ใช่
ยังไงก็เอาไม่ออกจริง
จะมีปัญหาพวกเตาแก๊สพวกเครื่องดูดควันที่เขาดูดเข้าไปแล้วก็เขาสะสมเป็นฟิล์มใช่ไหมแล้วก็
ๆค่ะ
น้ำยาล้างจานปกติทั่วไปนะก็จะเช็ดไม่ออกไม่สามารถทำความสะอาดได้ใช่ครับ
ยังไงก็เช็ดไม่ออก ยิ่งร้านอาหารปล่องควันไฟต่างๆกระทะของร้านอาหารหรือว่าไม่ใช่รอบเตาแก๊สของร้านอาหารเนี่ยยิ่งฝังแน่นเลย
ครับ ครับ
ค่ะสิ่งที่นี้เคยเห็นอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์อยู่หลายหลายชนิดเหมือนกันในการดูแล
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะส่วนใหญ่บางคนก็เลือกที่จะใช้แรงๆไปเลยอ้าวโอเคมีเพราะว่า
ครับ
เหมือนกับออกง่ายเหมือนร้านหมูกระทะอย่างเงี้ยพูดง่ายๆกระทะที่ติดมากเขาบอกเอาน้ำยาขัดห้องน้ำราดกันเลยนะบางที่เนี่ยนะคะ
ใช่ครับผม ครับ อันนั้นก็คือแล้วถ้าเราใช้เองเราควรจะคำนึงถึงสุขภาพด้วยนะครับว่าเราควรจะเลือกน้ำยาประเภทไหน
อืม
ถ้าเอาไม่ถูก ไม่ถูกถ้า
เอาแบบง่ายๆไว้ก่อน
เอาง่ายไว้ก่อน
เอาให้ออกไปก่อน
เอาให้ออกไปก่อนใช่ใช่แต่ถามว่าไม่ถูกสุขลักษณะอะไรเนี่ยมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพ
<laughs> ค่ะ
ครับผม
มันก็อาจจะเกิดอันตรายได
ผลกระทบตามมาอีกห้ลายอย่าง
อืมค่ะ
อาจจะไปเกิดสารตกค้างบนพื้นผิว อุปกรณ์ต่างๆแล้วเกิดเราเอามาทำอาหารทำอะไรมันก็เกิดอันตราย
แบบเราบริโภคเข้าไปอาจจะมีสารเคมีมีอะไรแบบนี้
ครับ ครับ
ค่ะแสดงว่าในวันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราที่บอกว่าเป็น Eco Super XL เนี่ยนะคะมันไม่เป็นอันตรายแบบนั้น
ครับถูกต้องครับ
ไม่ได้มีสารเคมีแบบนั้น
เราไม่ได้มีสารเคมีรุนแรงครับอันนี้ได้รับการ ยอมรับได้อันนี้ผ่านอย.เรียบร้อยแล้วมี
ได้มาตรฐาน
ได้มาตรฐานครับผม
ค่ะงั้นเดี๋ยวให้คุณวัชระอธิบายให้ฟังนิดนึงดีกว่าว่า Eco Super XL นะคะที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันคืออะไรมันทำมาจากอะไรคะมันถึงปลอดภัยค่ะ
สำหรับ Eco Super XL นี่นะครับจะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่สกัดมาจาก สารทำความสะอาดเรียก ที่อยู่ในประเภทของนันไอออนิกแล้วก็มีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาตินะครับผม
ค่ะ
ก็ทำให้เรา มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้แล้วก็สำคัญประเด็นสำคัญก็คือไม่มีสารระเหยไม่มีไอระเหยนะครับ ครับผม
คือแบบว่าเหมือนกับบางอย่างเนี่ยเราใช้ไปบางทีแสบจมูกเลยนะคุณวัชระอันนั้นคือไม่ได้มีแบบนั้นกลิ่นทุกอย่างมาจากธรรมชาติ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็เป็น non ionic ด้วยได้มาตรฐานแบบนี้เนี่ยคนที่แพ้ง่ายๆบางคนแบบขัดมากหูยเล็บเสียหมดเลยค่ะมือพังหมดเลยค่ะ
ครับ ครับมือพังมือลอกอะไรอย่างนี้ครับ
อันนี้ไม่เป็น
อันนี้ไม่เป็นครับผม
อ๋อ
ครับ
ค่ะทีนี้พอบอกว่าทำมาจากธรรมชาติหลายคนก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำจากธรรมชาติแล้วมันจะขัดออกจริงหรือเปล่าคุณวัชระเพราะบางคนบอกหูต้องใช้เคมีล่าเลย
ครับ
ค่ะอันนี้มี
อันนี้ มียืนยันแล้วว่าเราทดสอบได้ครับผม
ค่ะ
ครับ
ว่าประสิทธิภาพดีสามารถทำความสะอาดพวกคราบอย่างในบ้านก่อน
ดี ครับ
ในบ้านอย่างที่ไหนบ้างที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์เนี้ยในการทำความสะอาดได้ค่ะ
อืม อันนี้ควรจะเน้นไปในจริงๆก็ทำได้ทั่วทั้งบ้านนะครับผมตั้งแต่ห้องรับแขกห้องนอนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ โต๊ะอาหาร จะให้ตรงประเด็นจริงๆก็ต้องเป็นห้องครัวครับผมห้องครัวเตาแก๊สเครื่องดูดควันเคาน์เตอร์ครัวต่างๆนะครับผม
อื ม ค่ะคือจริงๆแล้วคุณวัชระจะบอกว่าใช้ได้หมดเลย
ใช้ได้หมดเลยครับก็เป็นอเนกประสงค์มากๆครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ครัวอย่างเดียวบางคนบอกไปเช็ดครัวเนี่ยชัดๆแต่ว่าเริ่มจากบ้านก่อนอย่างพื้นบ้านหนูเลอะมากเนื่องจากว่าน้ำเพิ่งแห้งไป
ครับ
ถูเท่าไหร่ก็เป็นคราบถูเคยไหมคะถูแล้วมันก็เป็นโคลนอยู่อย่างนั้น
เป็นโคลนใช่
มันไม่ออกอย่างนั้นอ่ะก็คือใช้ได้เหรอคะ
ใช้ได้ครับ
ใช้ผสมน้ำอย่างนี้
ผสมน้ำครับผสมน้ำถ้าเป็นถูพื้นบ้านธรรมดาทั่วไปอาจจะ ผสมเยอะหน่อยหนึ่งอาจจะสัก1:20อะไรแบบนี้ครับผมหรือ1:50
นะ ก็คือ Eco Super XL 1 ส่วน
ผลิตภัณฑ์หนึ่งส่วน ต่อน้ำประมาณสัก
20 ส่วน
20ส่วนถึงจริงๆผสมได้ถึง100ส่วน
อ๋อค่ะ
ครับผมเพียงแต่ว่าเราอยู่ที่ว่าเราเอาไปทำอะไร
มันเลอะมากแค่ไหน
เลอะมากแค่ไหนอยู่ที่คราบสกปรกมากกว่าครับ
เสร็จแล้วปุ๊บพอถูไปเสร็จแล้วเราต้องเช็ดอีกทีไหมล้างด้วยน้ำเปล่าอีกทีไหมหรือว่าไม่ต้องถูผสมปุ๊บ
อืม ถ้าคราบสกปรกเราเยอะมากๆเราอาจจะต้องใช้น้ำเปล่าล้างอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราทำความสะอาดปกติพื้นผิวเราบ้านทำความสะอาดปกติเนี่ยเราก็ไม่ต้องล้างด้วยน้ำก็ได้
ไม่ต้องล้างก็ได้อาจจะกวาดแล้วก็ถูบ้านแต่ทีนี้ผสมน้ำยาอันนี้
ครับ ถูบ้านผสมนิดหน่อย
นิดนึง
นิดหน่อย
ให้มันฆ่าเชื้อโรคให้อะไรแบบนี้ได้แล้วจากนั้นก็คือนั่งได้ถ้ามีเด็กที่บ้านแพ้ง่ายๆวิ่งคลานเล่น
ครับ ใช่ครับ อันนี้ไม่เป็นปัญหาครับ
ไม่เป็นอันตรายไม่ระคายเคืองไม่แพ้
ไม่เป็นอันตรายไม่ระคายเคืองครับ
อ๋ออ่ะพื้นบ้านได้ละโต๊ะทั่วไปเห็นคุณวัชระบอกโต๊ะได้เฟอร์นิเจอร์ได้
เฟอร์นิเจอร์ได้ครับ
เฟอร์นิเจอร์นี่คือยังไงคะใช้ผสมน้ำเช็ด
ผสมน้ำเช็ดหรือว่าถ้าเราจะให้สะดวกก็คือเราอาจจะหาขวดฟอกกี้เป็นขวดเล็กๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ผสมใส่ขวดฟอกกี้แล้วก็สเปรย์แล้วก็เช็ดเฟอร์นิเจอร์นี่ก็ได้ตั้งแต่พวกเป็นกระจกเป็นไม้เป็นวัสดุที่มีสีต่างๆนะครับผมแล้วก็เป็นอลูมิเนียมต่างๆพลาสติกต่างๆได้
ค่ะ อืม ใช้กับอลูมิเนียมได้ พลาสติกได้โต๊ะตู้เสื้อผ้าเป็นไม้เฟอร์นิเจอร์ของประดับตกแต่งโชว์เนี่ยเลอะจังเลยโคมไฟ
ครับ ได้ ครับใช้ได้ครับ ครับเป็นกระจกเป็นอะไรได้หมดครับ
ใช้ได้หมด ไม่ได้กัดไม่ได้เป็นอันตรายไม่ได้ทำให้สีร่อนหรือว่าเฟอร์นิเจอร์นั้นเสียหาย
อ๋อครับผมถูกต้องครับ
ค่ะอ๋อเรียกว่าครบหมดเลยแล้วไม่ต้องกลัวแบบบางคนแบบโอ้โหพื้นปูมาแพงมาก
ครับ
พื้นกระเบื้องพื้นปาเก้พื้นอะไรแบบนี้ใช้ได้นะคะ
ครับใช้ได้ครับบางคน แม่บ้านบางคนเนี่ยเขาไปหาซื้อผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเนี่ยเขาต้องซื้อเยอะมาก ทั้งน้ำยาเช็ดกระจกน้ำยาเช็ดเฟอร์นิเจอร์ เช็ดเครื่องหนัง
ค่ะ
ทำความสะอาดพื้นแต่อันนี้เนี่ยเป็นอเนกประสงค์ซึ่งตัวเดียวเราสามารถใช้ครอบคลุมได้เพียงแต่เราแบ่งสัดส่วนการเจือจางให้ถูกต้องตามหลักตามวิธีการใช้งานเราก็สามารถใช้ได้ซึ่งข้อดีอีกอย่างก็คือประหยัดด้วยครับผม
ค่ะงั้นไฮไลท์เลยเขาบอกว่าหลักๆของมันจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคือใช้ทำความสะอาดในครัวอย่างเช่นเตาแก๊ส
ครับ
ต่างๆที่มีคราบฝังแน่นแล้วเราต้องทำยังไงบ้างคะในอัตราส่วนทั่วๆไปที่เขาใช้กันอยู่เห็นวันนี้มีคุณวัชระเตรียมมาด้วย
ครับผม
ค่ะในครัว
อย่าง เตาแก๊สคราบฝังแน่นในครัวเนี่ยเราผสมประมาณ1:3 1:4ครับผม
อืม
ถ้าเป็นคราบที่เราใช้ประจำวันเราอาจจะได้ถึงประมาณ1:10หรือ1:20นะครับ
ค่ะ
อย่างอันนี้ผม มีติดมาด้วยก็คือมีขวดอันนี้อาจจะดู ธรรมดาธรรมดาเป็นขวดโค้กแต่อันนี้ประเด็นสำคัญก็คือเราสามารถ
ค่ะ
หยิบจับอะไรก็ได้ภายในบ้านเอามาใช้งานนะครับทำให้เราประหยัดแล้วช่วงนี้น้ำท่วมเนี่ยขวดสเปรย์สวยๆบางทีเราอาจจะหาซื้อลำบากนิดนึง
ค่ะ ค่ะดัดแปลงได้เลยง่ายๆผสมเสร็จปุ๊บฉีดเข้าไปในเตาแก๊สเช็ด
ครับผมเราดัดแปลงได้เลย นะครับ ฉีดเข้าไปแล้วเช็ดเลยครับ
ค่ะ
ฉีดแล้วเช็ดฉีดแล้วเช็ดได้เลยครับผม
ฉีดแล้วเช็ดไม่ต้องทิ้งไว้เป็นคราบแน่นๆฉีดเช็ดฉีดเช็ด
เริ่มเช็ดได้เลยครับฉีดแล้วเช็ดได้เลยฉีดแล้วเช็ดทำความสะอาดไปเรื่อยๆได้เลย
ค่ะ
ก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายๆ ครับ
ขจัดคราบได้หมดซึ่งเราก็มีภาพที่แบบอยากให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะที่เราไปฉีดแล้วก็ทำความสะอาดจริงๆในครัว
ครับ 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 ครับ
มาให้ดูด้วย
ครับผม
ค่ะก็มีส่วนที่ไหนบ้างคะในภาพจะมีเตาแก๊ส
ก็จะมีเป็นเตาแก๊สครับเป็นเตาอบ
ค่ะ เตาอบทั่วๆไปที่เลอะมีคราบกระเด็น
ต่างๆครับผมแล้วก็ครับ ครับ
ค่ะในเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวของเราเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
โอ้โหครบหมดเลยแล้วก็ไม่ต้องออกแรงเยอะ
ครับไม่ต้องออกแรงเยอะ
ผ้านี่คือเห็นเตรียมมาด้วยคือใช้ผ้าทั่วๆไปก็ได้หรือต้องเป็นผ้าแบบนี้
ถ้า ผ้าทั่วๆไปก็ได้ครับผมเพียงแต่ว่า ถ้าผ้าที่มีผิวหยาบนิดนึงก็จะทำความสะอาดได้ดี